สปริงใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามา แล้วเสียบที่ท่อไอน้ำแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบปลายข้างหนึ่งเข้ากับ
ปุ่มอธิบายปุ่ม
ปุ่ม อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดวาล์วน้ำนะครับ เปิดวาล์วน้ำ ถ้าต้องการให้น้ำออกมากก็เปิดวาล์วสุดเลยนะครับ จนสุดเลย
กระปุกนี้ขนาด
กระปุกนี้ใส่น้ำได้ประมาณสี่ลิตรนะครับ ดูด้านข้าง มีน้ำ
แขวนสูงแค่ไหน
ดื่มได้นะครับ แขวนสูงจากเตาประมาณเมตรครึ่งนะครับ เมตรครึ่งหรือสองเมตรนะครับ โอเค
ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือแผ่นรองรีดนะครับ ถ้าต้องการให้รีดผ้าไม่ขึ้นเงา ก็ให้ใช้แผ่นตัวนี้ วิธีใช้ก็คือเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปกับเตารีด ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ